สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าครับ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ ห้าจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้รหัส จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ นะฮะ ตัวนี้ถือว่าเดิมใช้ได้นะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือมีชุดสตาร์ทนะครับ ถังน้ำมันยังสวยไม่มีบุบนะฮะ ถือว่ายังเดิมๆอยู่นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับมูเล่ เราสามารถถอดออกได้ครับ เป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ใช้กับสูบน้ำปั๊มน้ำพ่นยาได้ครับ เดี๋ยวจะมาลอง test เครื่องดูนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทดู กดสวิตช์เปิดน้ำมันสตาร์ทได้เลยฮะ เครื่องฟิตไม่มีหลวมครับ สามารถเร่งเดินเบาได้ดี เร่งได้ ไม่มีควันเลยนะฮะ ตัวนี้สนใจติดต่อได้นะฮะ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการมือสองขั้นเทพครับ เอาหมุนรอบๆเลย ตัวนี้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาทครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทาง ตัวนี้ตัวแท้เลยครับ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยฮะ ตัวนี้นะเป็นสติกเกอร์ติดแค่นั้นเองฮะ น่าจะเลอะเลือน แค่นี้เองครับ ที่ตำหนิ สนใจทิ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรอย่างละเอียดไว้เลยครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ